ไปหาพ่อมึงอะไปไปต่อยกับจุดไอ้หน้าหีมึง
โอ้แล้วมันจะต่อยนะไอ้เสี่ยว
หน้าหน้าแมคโครหน้าแมคโครมึงมามึงมา
เออมาเดมาเดมาเดไฟกระสอบ
หน้าหี
เหรียญฟรีไป
เออมึงมาเหอะมึงมาเหอะเอาเหรียญจากกูไปให้ได้มา
เออไอ้น้อง
ไอ้เชี่ยมานั่งแพมหาพ่อ
เจ้า อ่อเด็กๆเขาบอกว่า real record แม่งอย่างเฟี้ยวรำคาญ auto-tune อย่างเจ้าแม่งอย่างเกี้ยวตลกทำตะแลงไอสัตว์แม่งอย่างเลี้ยวทั้งวงการยังเอาไม่ลงพีนายแม่งอย่างเฮี้ยว รู้มาตั้งแต่เด็กที่สูงแม่งอย่างเสียว number one ใน underground ไอสัตว์แม่งอย่างเปรี้ยวตีเด็กให้วันละพันตำนานแม่งอย่างเหนียวทั้งศิลปินทั้งแฟนคลับยัดแม่แม่งอย่างเสียว พูดก็พูด มีคนเขาบอกเพลงกูมันไม่ค่อยโยกทั้งที่เพลงแม่งลากมากเขาเดี๋ยวมาให้ค่อยโลดตักน้ำใส่กระโหลกมาชัดแล้วค่อยค่อยโงกค่อยๆเก็บไปทีละล้านเพราะว่ากูไม่ค่อยโลภเกิดมาพร้อมพรสวรรค์แต่คิดว่าไม่ใช่โชคบทสไปทีไรทำไมถึงชอบให้โทษเล่นแม่งหมดแล้วไม่ใช่เงาใช่ข้อถึงมึงตายไปก็ไม่ได้สร้างความเศร้าอะไรให้โลกเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่างเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่างเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว
เมื่อกี้ลูกแม่งก็มุดไปอยู่ใต้แป้นพี่พวกกูนิ่งให้มึงคิดไว้ไม่ใช่แพมโถไอ้เฮียแว่นฝันแล้วว่ายืนอยู่ในแท่นหัวมันแล่นนึกได้ว่าคนที่เก่งกว่ากูมีแต่ไม่ใช่แม่งหัวมึงร้อนกันไปมั้งเป็นยังไงก็เหมือนเดิมไม่ว่าย้อนไปกี่ครั้งเข้ามาพร้อมกันหรือมาไม่ต้องให้กูย้ำจะได้บอกว่ามึงสักเอาแต่เขียนให้มันคล้องไปอย่างนั้นคนอื่นมีชื่อแล้วแม่งเปลี่ยนแต่ไอ้เฮียนี่ดังแล้วแม่งเหยียดทำตัวเองให้คนเกลียดแล้วแฟนเพลงไม่มีหูหรือสมองจะได้เดินเข้ามาเฉียดรักแต่สนุกงั้นคงเหยียบ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะน้องอะไรของมึงอ่ะ